วันนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราพามาดูที่นะคะทั้งหมด เจ็ด ไร่อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ไร่ละ แปด ล้าน อยู่ตรงข้ามกับนิคมไฮเทคกบินทร์บุรีค่ะ เป็นที่ที่ location ดีมากๆค่ะ เหมาะกับนักลงทุนทุกท่านเลยนะคะ นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินนะคะ เป็นพื้นที่สีม่วงด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นติดถนนทั้ง สาม ด้าน คือด้านหน้าเนี่ยติดถนนใหญ่ ด้านข้างก็คือเป็นถนนที่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินนะคะ ส่วนด้านหลังอะค่ะของที่เนี่ยจะเป็นอ่าเป็นถนนย่อย